สวัสดีครับพี่น้องเอามาสาธิตวิธีเฮ็ดเกียงก่ออิฐมวลเบาใส่เองหลังจากลนไฟให้ท่อนิ่มเฮาก็แบบสวมใส่สวมใส่แล้วก็กดลงแบบนี้ล่ะพี่น้องพอตาท่อเย็นเฮาก็ดึงท่อออก อ่าดึงท่อออกได้แบบลงนี้แบบนี้เฮาก็มาขีดอ่าเฮาสิต้องการแบบใดก็มาขีดอันนี้ตัดเฮ็ดปีกเนาะอันนี้คือตัดเรียบร้อยใส่ลูกหมูตัดเฮ็ดปีก ปีกคีบก้อนอิฐเนาะอ่าสมมุติว่าก้อนอิฐเฮาท่อใดเฮาขีบท่อนบานนี้มาถึงขั้นตอนเฮ็ดฟันเด้อที่เฮาตัดออกอันนี้เศษท่อที่ตัดออกเฮาก็มายิงด้ามติดซะก่อนอ่ายิงด้ามติดแบบนี้ล่ะใส่สกรูยิงติดเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับเกียงตัวนี้ก็นี่มีฟันบนฟันล่างพร้อม อ่ายิงตะกูยิงติดบานี้เรียบร้อยแล้วใส่ด้ามแล้วเฮามาทดลองปูนตักปูนใส่พี่น้องอันนี้คือก่อก้อนแรก พื้นราบพื้นอาคารเนาะอ่ามีฟันบนอ่าเฮาขวมลงมีฟันบนปูนสิออกมางามบ่นี่ปูนออกมาสม่ำเสมอดีพี่น้อง อ่าประมาณหนึ่งเส้นเนาะอ่าปูนก่อก้อนแรกสำหรับก่อก้อนแรกเอาก้อนถัดไปพี่น้องเอาปูนใส่แล้วปูนสิบ่